สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมอังคารสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังการกระเด็นตกเก้าอี้ของแพทองธารชินวัตรใครจะคิดครับว่าการเมืองของประเทศไทยจะยุ่งยิ่งกว่าตอนมีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การบงการของพ่อซะอีกณเวลานี้ สีส้มคือพรรคประชาชนเปรียบได้ดังกับเจ้าสาว ที่กำลังรอดูว่าชายหนุ่มใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือชายหนุ่มใส่เสื้อสีแดง จะมานำเสนอผลประโยชน์ที่ถูกใจเจ้าสาวอย่างสีส้มมากกว่ากัน แต่คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะครับไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามณขณะนี้อ้างคำเดียวครับ สิ่งที่เขาทำทั้งหมด คือผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชน แต่ประชาชนอย่างเราฟังแล้วไม่รู้ว่าพวกนี้พูดมาได้ยังไง โกหกทั้งนั้นจริงไหมเดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นการเผชิญกันของคนสามกลุ่ม
ฮะ
คือกลุ่มหนึ่งขายชาติ อีกกลุ่มหนึ่งคือล้มเจ้า
ฮะ
อีกกลุ่มคือเขากระโดง
มีฉายาครบทุกกลุ่ม
ก็ก็เราก็เห็นอยู่เนี่ย
เอาแต่มันเป็นงั้นจริงๆอ่าอ่า
ขายชาติล้มเจ้าเขากระโดงเนี่ยเพราะผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมประเทศชาติวันนี้มาถึงจุดที่ว่าเฮ้ยเราจะเลือกต้องต้องเลือกหรือให้กำลังใจจุดที่เลวน้อยที่สุดแล้วเหรอ
เออใช่
คือจริงๆแล้วเราควรจะมีโอกาสได้เลือกกลุ่มที่ดีที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่ากลุ่มที่เลวน้อยที่สุด
อ่า ฮะ
อ้าว ใครเถียงล่ะขายชาติล้มเจ้าเขากระโดง
อ่า
มันมีปัญหาด้วยกันหมด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ หนทางของพวกเขาอ่ะที่จะจับขั้วกันเพื่อหานายกรัฐมนตรีเพื่อจะเป็นรัฐบาลเนี่ยกลายเป็นหนทางที่เราประชาชนต้องนั่งทำตาปริบๆ
ผมผมให้เห็นภาพนี้แล้วกันโอเควันนี้เราเราเห็นเราเห็นปัญหาของคนสามกลุ่มนี้แล้วแต่อย่างว่ากลุ่มที่มีอำนาจต่อรองที่สุดก็คือหนีไม่พ้นกลุ่มล้มเจ้านะกลุ่มส้มอ่าส้มแล้วก็กลายเป็นว่ากลุ่มขายชาติกับกลุ่มเขากระโดงกำลังต่อสู้กัน
สีส้ม
แล้วก็เขาอ่ากลุ่มส้มก็คือพรรคประชาชนก็พยายามทำตัวหล่อ คือถ้าคนตามไม่ทันก็เหมือนกับเออมีสปิริตเว้ย เท่ากับว่าโอเคกำลังจะตัดสินใจว่าโหวตฝั่งไหนดีโดยที่ตัวเองอ่ะขอแค่เงื่อนไขยุบสภาภายในสี่เดือน และขอให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โอ้โคตรหล่อ
รอเลยนะ
โอ้โหนี่ถ้าผมเป็นผู้หญิงนี่หัวปากหัวปั๊มเลยนะ
ไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี เพราะคนโดยทั่วไปก็จะมองว่าจะแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกัน
อ่า
แต่แต่ผมกลับมองตรงกันข้าม
อ้าว
ผมมองว่าพวกคุณกำลัง ฆ่าประชาชนอย่างเลือดเย็น วันนี้คุณเล่นเกมการเมืองนะไม่ใช่หล่อนะเล่นเกมการเมืองเพื่อขี่ ไม่ว่าจะขี่พรรคแดงก็คือพรรคเพื่อไทยขี่พรรคน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทย เพราะแบบนี้เขาเท่ากับคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย สมมติประเทศมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคุณทำหล่ออย่างเดียวเพราะคุณไม่ได้ร่วมบริหาร
คุณผู้ชมตามทันนะผมผมเข้าใจ
อืม
คือณขณะนี้ประเทศไม่มีนายกประเทศไม่มีฝ่ายบริหาร
ไม่มีอะไร
ความจริงที่ถูกต้องคือพรรคการเมืองทุกพรรคที่อาสามาคุณจะต้องรีบบอกว่าผมพร้อม
พร้อมที่จะมาแก้ปัญหาประเทศ
อ่า
อืม ดังนั้นก่อน
มารวมเสียงกับผม
ถูกต้องคุณต้นผมต้องเอาให้ชัดๆเอาให้เคลียร์เลยว่าการที่คุณบอกว่าคุณต้องการให้ยุบสภาภายในสี่เดือน
อ่าถูกไหม
แล้วก็แก้ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยการทำประชามติ
ไปประชามติถามประชาชนว่าจะให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อ่า
ถูกต้อง ถามว่าประชาชนได้อะไร
ไม่ได้
อ่าวันนี้ปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจ ผมเอาที่จับต้องได้เลยนะปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอธิปไตยของชาติก็คือเรื่องชายแดนกับเขมรถามว่าถ้ามีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยุบสภาปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขไหม
อ่า ไม่ได้
นอกจากไม่ได้รับการแก้ไขมิหนำซ้ำยังอาจจะถูกซ้ำเติมจากความไม่เชื่อมั่นของนักลงทุน ถามว่านักลงทุนต่างชาติใครจะเข้ามาประเทศไทยในช่วงนี้
เออปัญหามันจะหมักไปอีกสี่เดือนอย่างน้อย
มันจะมาอีกสี่เดือนแล้วเลือกตั้งแล้วกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่เผลอๆประมาณเจ็ดเดือน
สี่ ก็คือครึ่งปีกว่า
ครึ่งปีกว่าที่ประชาชนต้องเฮ้ยอะไรนักลงทุนไม่มาดีกว่าเพราะมันไม่มีความแน่นอน ผมถึงบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้คุณไม่แฟร์
เออว่า
ผมว่าพรรคประชาชนไม่แฟร์ต่อประชาชนไม่แฟร์ต่อประเทศชาติทำดูหล่อมองผิวเผินเหมือนดูหล่อแต่เอาเข้าจริงๆให้เห็นแก่ตัว
อ้าวแต่ว่าเดี๋ยวนะเกิดสมมุติผมเป็นพวกเขานะผมว่าอ้าวแต่ผมไม่ได้เป็นหมาไปแย่งชามข้าวไงไม่ชอบอีกเหรอก็สมัยก่อนเนี่ยแย่งรัฐมนตรีกันก็ด่าพวกผมอ่ะ
อืม ประเทศชาติมีปัญหาคุณเป็นพรรคใหญ่คุณต้องเข้ามาแก้ไข อย่าลืมนะคุณต้นทุกพรรคการเมืองเวลาเสนอตัวเข้ามาเนี่ย
อืม
คุณบอกอยู่แล้วว่าคุณพร้อมจะเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติ
เออแต่ละพรรคเขาเสนอนโยบายสองร้อยข้อสามร้อยข้อสี่ร้อยข้อเออ
ถูกไหมฮะ วันนี้ประเทศชาติมีปัญหา คุณอุ๊งอิ๊งทำประเทศชาติเสียหายมามาขนาดไหนแล้วงั้นวันนี้นะถ้ามองในมุมกลับนะ การที่คุณมาเล่นตัวเพราะว่าคุณไม่มีแคนดิเดตนายก
อืม
แต่ถ้าคุณให้ดูเท่คุณต้องประกาศแล้วคุณพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อ่า
มันจะมุมกลับไปเลยนะ
ถูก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 
โดยที่ผมไม่เอานายกรัฐมนตรี
อ่าผมไม่เอานายกแต่ผมขอ
ขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ขอเป็นรัฐมนตรีเลยจะแก้นี่แก้นี่อ่า
อ่า อ่าเพราะอำนาจต่อรองคุณเยอะ
ถูก
ถูกไหมฮะ
ถูกถูก
สมมติว่ามีรัฐมนตรีอ่า เอาตอนนี้มันกี่กระทรวงนะผมจำตัวเลขว่าสิบ
เอาสามสิบห้าบวกหนึ่งก็แล้วกันอ่ะคณะรัฐมนตรีอ่ะ
อ่าสามห้าเบอร์เนี่ย คุณมีสิทธิ์ได้น้อยยี่สิบ
อ่าเพราะคุณถือดุลเยอะนี่อ่าอ่าอ่า
ดุลเยอะมากที่สุดแล้วคุณเลือกเลยคุณต้องการอะไรบ้างคุณเลือกไปเลยที่เป็นปัญหาปากท้องประชาชนที่แก้ปัญหาประชาชนได้ปัญหาอธิปไตยของชาติ ผมว่าอย่างเงี้ย คุณประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคุณจะสามารถดำเนินการทุกอย่างได้แต่ถามว่าทำไมส้มไม่ทำแบบนี้ ส้มกลับมาวันนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจเลยณขณะนี้ผมยังเห็นว่าคุณทักษิณกำลังจะเพิ่งเข้ามาที่พรรคนี้อีกแล้ว มันกำลังจะเจรจาต่อรองที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
เออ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 เข้าใจเข้าใจละคือในมุมของพี่หมอเนี่ย
นึกภาพออกไหมฮะ
ถ้าคุณอุตส่าห์ลงเลือกตั้ง บอกกับพี่น้องประชาชนว่าให้เลือกพรรคคุณ คุณจะได้เข้ามาแก้ปัญหาตอนนี้มีปัญหาแต่ดันวิ่งหนี
อืม วิ่งหนี
อีแอบ
ไม่กล้า
อย่างวิโรจน์อ่าสมมุติต้องต้องต้องเอ่ยชื่อวิโรจน์โลมอย่างเงี้ยอ่ะโลมยังอายุไม่ถึงวิโรจน์บอกไปเลยเฮ้ย พรรคเราพร้อมเป็นเป็นแกนนำ
อืม
ขอผมนั่งเก้าอี้กระทรวงกลาโหมผมจะไปแก้เรื่องทหารเลยอ่ะอย่างนี้กล้าๆไปเลย
อืม ใช่ถูกต้อง คือวันนี้คุณต้องกล้าๆไปเลยแล้วประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เออ ประเทศจะพังก็พังไปเลยทีเดียว
เพียงแต่ว่าคุณจะยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้เพื่อไทยหรือให้คุณอนุทินแต่อำนาจต่อรองคุณเต็มที่เพราะสสคุณมีมากที่สุด
แต่ลมหายใจทุกลมหายใจของผมมันอยู่ที่การแก้รัฐธรรมนูญครับ
ก็ถามว่าประชาชนได้อะไร อย่างนี้คุณเอาเปรียบเอง
เออ
คุณเห็นแก่ตัวเขาอาจจะได้ทำให้ดูเท่แต่หารู้ไหมว่าวันนี้ประชาชนรู้ทันว่าคุณไม่ใช่ของจริงเพราะคุณกลัวใช่ไหม คุณกลัวว่าคุณแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ได้ใช่ไหมล่ะเลยถือโอกาสติดชิ่งติดชิ่งไปเรื่อย
เอาแต่พี่หมอจะพูดงี้ไม่ได้นะก็ผมบอกแล้วไงว่าถ้าผมสนับสนุนพี่ให้พี่ไปเป็นนายกผมไม่เอาตำแหน่งแต่ผมจะควบคุมนะผมจะเป็นฝ่ายค้านนะพี่ทำอะไรไม่ถูกผมล้มเลยนะ
ผมว่าผมจะบอกให้นะ อย่างน้อยผมคนหนึ่งผมจะบอกคุณเป็นผู้ให้กำเนิดรัฐบาลชุดนี้มานะ คุณเลือกนายกขึ้นมาเนี่ยเท่ากับคุณต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบต่อรัฐบาลชุดนี้
อ่า
งั้นเวลามีปัญหาขึ้นมาคุณจะติดชึ่งไม่ได้หรอกเขาก็จะด่าคุณด้วย
อ๋อคือไอ้ที่บอกว่าผมจะสนับสนุนใครก็ได้มาเป็นนายกแล้วผมจะถอยออกไปแล้วควบคุมเอาไว้ถ้าถึงเวลาไอ้นี่ทำไม่ดีผมก็ลอยตัวไม่ได้
ไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบด้วย
เวลาเราด่าเราก็ต้องด่ามันด้วย
คุณเป็นคนโหวตเขาขึ้นมาผมจะบอกแล้วเนี่ยคุณอย่าคิดว่าประชาชนตามไม่ทันคุณอย่างน้อยๆวันนี้ผมก็มาพูดให้ประชาชนฟังว่า
อ๋อ เออเออ
คุณเป็นคนโหวตเขาเข้ามา คุณจะมาอ้างความว่าคุณไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วคุณจะมาช่วยตรวจสอบได้ไม่ได้เพราะคุณโหวตเขาเข้ามาคุณต้องรับผิดชอบถ้าเขาสร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมือง พรรคคุณต้องรับผิดชอบด้วย
เอาก็ผมรับผิดชอบด้วยการล้มเขาเลยไงเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจล้มหมอว่าลงคาสภาเลยเป็นไงโอ้โหผมนี่โคตรเท่เลย
คุณจะคิดว่าประชาชนตามไม่ทันคุณนะอย่าลืมนะว่าพรรคการเมืองอาสาเข้ามาแล้วเนี่ยมันคือรัฐบาลกับฝ่ายค้าน ในเมื่อวันนี้คุณโหวตนายกขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออเออ
คุณจะมาอย่างเงี้ยมันมันเขาเขาเรียกว่าคือทำหล่อทำเท่
มันรักก็ปิดรักก็เปิดเออผมเข้าใจแล้วเออเออ
ถูก นึกนึกภาพออกไหม
โหวตให้เขาเป็นรัฐบาลแต่ตัวเองดันถอยไม่เป็นฝ่ายค้าน
เออ ถอยออกมา
เออเออเออ
เออแล้วเกิดถ้ามันมีอะไรดีขึ้นมาตัวเองก็ได้แต่ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นมาตัวเองก็หาบอกว่าตัวเองมีหน้าที่ในการตรวจสอบเพราะตัวเองไม่ได้ร่วม ตำแหน่งรัฐมนตรี
เฮ้ย ไอ้นี่คือดีเอาแต่เสียกูไม่เอาสักอย่างเลยนิว
มัน ผมว่ามันชั่วเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
เออคือคือคือความดีความชอบผมเอานะแต่ถ้าความเลวความความไม่ดีมึงคุณเอาไป
ผมจะบอกว่าผมพูดแบบตรงไปตรงมาเองคุณคุณทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับคุณกำลังทำร้ายประเทศชาติเพราะว่า
เออ
ข้อเรียกร้องที่เป็นความต้องการของคุณยุบสภาสี่เดือนแล้วก็รวมทั้งทำประชามติ ทำรัฐรัฐธรรมนูญใหม่ถามว่าประชาชนได้อะไรแค่นี้ก็รับรู้อยู่แล้วว่ามันจะยิ่งทำให้ประเทศมันถูกฟรีซ เศรษฐกิจจะยิ่งแย่ขึ้นและสุดท้ายคุณก็ถีบส่งบอกว่าคุณไม่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีคุณแค่ร่วมโหวตเฉยๆอันนั่นแหละไอ้ร่วมโหวตภายใต้เงื่อนไขของคุณเนี่ยคือกำลังทำร้ายชาติบ้านเมือง
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งเอาล่ะไม่เล่นแล้วนะตอนนี้ไม่ไม่นอกจากการเป็นอีแอบ นอกจากการวิ่งหนีความรับผิดชอบแล้วก็รู้ว่าตัวเองแก้ปัญหาไม่ได้ ทุกคนมองทะลุเลยว่า สิ่งที่คุณยื่นข้อเสนอให้กับทุกพรรคที่บอกที่คุณจะหนุนเขาว่าแต่คุณปกปิดความต้องการเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้ คิดว่าถ้าเขาสนับสนุนใครเป็น รัฐบาลเขาจะบังคับให้แก้หนึ่งหนึ่งสองที่รัฐบาลนั้นไหม
ผมผมได้ยินข่าวนะผมเห็นในโซเชียลมีอยู่นะอันนี้เป็นข้อเล่า
เขาเล่าเขาเขาเขายังไม่ยื่นนะเขายังไม่ยื่นนะอ่ะ
ของสส อ่า อ่าใช่แน่นอนอยู่แล้วถ้ามาพูดเรื่องนี้นะวันนี้ประชาชนจะต่อต้าน
อืม
แต่ผมได้ข่าวนะว่าภายใต้ สิ่งที่เปิดเผยเรื่องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และยุบสภาภายในสี่เดือนแต่ได้ข่าวว่ามีการขอไกลๆด้วยว่าต้องนิรโทษกรรมหนึ่งถึงสอง ซึ่งผมคิดว่าถ้าคุณไปแตะเรื่องนี้เมื่อไหร่วันนั้นรัฐบาลก็พัง
ลักษณะถ้าอย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาอ่ะจะหนุนคนคนนี้ขึ้นมาก่อน
ใช่
หนุนพรรคพรรคนี้กับพรรคร่วมแล้วเสร็จแล้วเขาถอย
ถอย
พอถอยเขาจะบอกว่าคุณจะต้องเปิดทางให้แก้รัฐธรรมนูญคุณจะต้องเปิดทางให้แก้หนึ่งหนึ่งสอง
อืม อืม
คุณจะต้องปล่อยนักโทษหนึ่งหนึ่งสองออกมาให้เร็วที่สุดถ้าคุณไม่ทำผมล้มคุณเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง ล้มถูกต้องแล้วแล้วถามว่าภายใต้เงื่อนไขที่คุณกำลังพยายามสร้างอำนาจต่อรองแบบนี้ถามว่า มันสุดท้ายแล้วประเทศมันจะมีแต่ความขัดแย้งมีแต่สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นแทนที่พวกคุณจะร่วมมือเลยรับตำแหน่งไปเลยและประกาศไปเลยเป็นการนำจัดตั้งแต่ไม่ได้เป็นนายกและคุณเข้ามาบริหารจัดการประเทศดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนบอกเลยว่าปัญหาประชาชนณขณะนี้พรรคของคุณเป็นพรรคใหญ่สุดจะเข้ามาแก้ไขให้
อืม
ผมว่าโอเคอย่างนี้คนก็พอรับได้
เออมันจะได้
ตรงไปตรงมา
ให้คนรู้เลยว่าอ่ะเองอาสาแล้วนะ
อืม
ข้าจะได้รอลุ้นว่าเองจะได้เป็นไหม
ถูกต้อง
อ่าถูกต้องไหม
อืม
แดงกับน้ำเงินเขาจะได้ปรับบทบาทใหม่
และสำคัญที่สุดคือคุณสามารถคุมนายกได้ด้วย
เออยังไงก็ยังคุมได้นี่
นึกภาพออกไหม คุณคุมนายกได้เลย
เพราะทำงานเองด้วยอ่ะ
คุณเข้าไปเป็นครม.เนี่ย
เออ
เขาเหอรัฐมนตรีของคุณมากกว่าเกินครึ่งอ่ะ
เออเอาครึ่งเดียวก็ได้เอา
ถูกไหมฮะ เออครึ่งหนึ่งก็ได้คุณก็
อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดเลย
คุณก็ควบคุมมติคณะรัฐมนตรีได้แล้วนายกทุกอย่างก็ต้องฟังคุณอยู่แล้วงั้นทุกอย่างเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้แม้คุณไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แต่มันก็เป็นภาพที่น่าขนลุกขนพองนะ ว่าพี่หมออาจจะได้เห็น วิโรจน์ ลักขณาอดิศร สิริกัญญาตันสกุล ณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ
ไปเป็นรัฐมนตรี
ไปเป็นรัฐมนตรีมันก็
คนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีคลัง
มันก็น่าขนลุกขนพองพอสมควรนะเออ
อีกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยสิ
เฮ้ยประเทศชาติมันไม่ใช่ของเล่นนะพี่หมอ
เออ ไม่ก็ประชาชนเลือกมาแล้วเขาชอบพูดแบบนี้อ่ะก็ประชาชนเลือกพวกผมมา
เออแต่ความจริง
ก็ต้องให้โอกาสเขาทำงานผมที่บอกวันนี้ ประชาชนให้โอกาสคุณทำงานว่าวันนี้มันเป็นโอกาสของคุณจริงๆแล้วแต่คุณกลับไม่ทำ กลับคุณไม่กล้าไม่กล้ารับตำแหน่ง และกลับโยนเผือกร้อนให้พรรคภูมิใจไทยรับตำแหน่งนายกและอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญ สี่สี่เดือนยุบสภาแต่ลึกๆผมเชื่อว่าเขากลัว ประเทศมันปัญหามันเยอะ
เอาจริงๆอย่าหาว่าอะไรเลยนะ
อืม
ท่านอนุทินครับท่านเนวินครับผมไม่ได้เสียมนะถ้าลักษณะนี้เขาไม่ได้หวังดีกับพรรคคุณนะนี่เขาโยนโยนอุจจาระให้พรรคคุณทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
คือแต่ผมก็เชื่อว่าไอ้พรรคนี้ก็รู้นะ <laughs> ผมก็คิดว่าคุณแหมระดับคุณเนวินคุณอนุทินเขาต้องรับรู้อยู่แล้ว
อ่าเก๋าเก๋าเก๋ากว่า
เก๋าพออยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะมีศึกการต่อสู้อีกแบบหนึ่ง หลังจากถ้าจัดตั้ง
อ่าเข้าใจคือไอ้เงื่อนไขบอกยุบสภาภายในสี่เดือนและจะต้องทำประชามติให้ประชาชนให้พี่น้องประชาชนออกเสียงว่าจะขอมีสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย
รัฐบาลได้แล้ว
น้ำเงินเขารู้
อืม
ถึงเวลาเนี่ยมันจะหักเหลี่ยมเฉือนคมกันยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ก็ค่อยว่าอีกทีใช่
แต่เฉพาะข้อเสนอที่คุณเสนอเนี่ยพี่หมอบอกเอาเฉพาะวันนี้คุณนี่ก็เห็นแก่ตัวที่สุดในโลกแล้ว
ยิ่งถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจยิ่งวันนี้ไม่ตัดสินใจคนจะเริ่มด่าคุณ จำคำพูดผมว่าทางการเมืองประชาชนเขารำคาญ คือเขาให้โอกาสคุณหลายวันละ ตั้งแต่คุณอุ้งอิงหลุดจากตำแหน่งนายกเมื่อวันที่
วันศุกร์
ศุกร์ที่ผ่านมา
วันศุกร์วันศุกร์
วันนี้เสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันอังคาร
สี่วันละ
สี่วันแล้วถ้าคุณยังไม่มีความชัดเจนประชาชนถือว่าคุณไม่กล้าตัดสินใจละ
อ่า
นึกภาพออกไหม
อ่าอ่า
เอาจริงๆนะอารมณ์อารมณ์คน
เข้าใจ
เราคิดถึงเหมือนสามัญสำนึกของเราเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้านานไปกูกูก็รำคาญมึงแล้ว
เออ เออเพราะปัญหามันรออยู่อ่ะปัญหามันมีเพียบไปหมดเลยแล้วก็มันไม่ได้รับการแก้ไขมาเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆแล้วนะครับมันไม่ใช่เพิ่งสี่วันนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่แล้วกลับมามันยังไม่ใช่แค่สมการนี้หรอกเมื่อส้มแล้วก็ต้องมีแดงมีน้ำเงินแต่ส้มเนี่ยณขนาดนี้หนักที่สุดนั่นคือเรื่องจุดยืนของคุณสักครู่เดียวครับ
มันรออยู่ถูกต้อง อืม อืมอืม ถูกต้อง